สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ฝนพามากินสาหร่ายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตำสาหร่ายเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะ สาหร่ายขาวจ้า ผักแกล้มก็มียังบ่หลายดอก มีต้นหอมแล้วก็กันจองแค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีแคบหมูนิดหน่อย นิดหน่อยจ้า มากินนำกันเลยจ้า ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะพี่น้องจ้า มาลุยเลยจ้า ซดน้ำก่อน เบิ่ง แซ่บ สาหร่าย สาหร่ายขาว ดอกกันจอง กันจองลวก แซ่บอยู่นะ มื้อนั้นข้อยเฮ็ด ข้อยเอาไปลวก มันก็เลยบ่แซ่บ มันออกเมือกๆ
เพราะว่า มีโรงอาหารใหญ่ ห้องก็เยอะเหมือนกันนะ เครื่องบินได้เหรอ ก็คือสูงไปเรื่อยๆ ใช่ ไปไหนอะ ไปนู่น มัน เขาได้ยินเสียงว่ามันก็เลย
แซ่บ ดอกกันจอง ดอกกันจอง เอาไปลวก กินกับน้ำส้มตำแซ่บๆ เลย
ใช่ค่ะ ต้อง ฮะ ใส่ มันเคยขึ้นเครื่องบินเหรอ
ฝูงบินต่ำ
เนี่ยอันไหนมันเหลือ
อย่างแซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อ ไผยังบ่ทันได้กินอีหยัง เอาละจ้ะพี่น้องจ้า แม่ฝนก็พอแค่นี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่ฝนจะพากินอีหยังเนี่ย แม่ฝนก็ขอบคุณหลายๆ ไผที่เขามารับชมคลิปแม่ฝนก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ไผที่เขามาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกๆ คนละจ้า แค่นี้ละจ้าทุกคนจ้า บ๊ายบาย